แบดมินตัน Indonesia Open 2025 บาสเฟมสามารถเข้าชิงรายการใหญ่ 2 สัปดาห์ติด Indonesia Open เป็นการแข่งขันแบดมินตัน World Tour ระดับซูเปอร์ 1000 นะครับ การแข่งขัน World Tour จะมีตั้งแต่ระดับ 100 300 500 750 แล้วก็ 1,000 ซึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะมาแข่งขัน Indonesia Open รายการซูเปอร์ 1000 นี้ เป็นการแข่งขัน Singapore Open ซึ่งเป็นรายการระดับ 750 ก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่มากๆ โดยในรายการนั้นทีมไทยถือว่าประสบความสำเร็จที่สุดได้มา 2 แชมป์จาก 5 ประเภท นั่นก็คือจากคู่ผสมบาสกับเฟมที่ได้เข้าชิง 2 สัปดาห์ติด และจากวิวกุลวุฒิวิทิสารนะครับที่สัปดาห์ที่ผ่านมาได้แชมป์พร้อมกับการขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลก ซึ่งจริงๆแล้ววิวกุลวุฒิวิทิสารก็สามารถเข้ามาเล่นรอบ semi-final ของรายการ Indonesia Open ด้วย โดยในรอบรองชนะเลิศหรือ semi-final วิวนะครับเจอกับโจเทียนเฉินจากประเทศไต้หวัน ซึ่งเป็นมือวางอันดับที่ 7 ของโลกปัจจุบัน หนุ่มใหญ่วัย 35 คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรายการนี้ เพราะก่อนรอบนี้ก็ปราบลิชิเฟิงมือวางอันดับที่ 4 ของโลกปัจจุบันจากประเทศจีนมาได้ 2-1 เกมเล่นกับวิววันนี้เขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ เกมแรกนะครับวิวขึ้นนำก่อนนะครับ5-1 5-2 ประมาณนี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นโจเทียนเฉินนะครับที่สามารถเอาชนะได้ 21-16 นะครับ ในเกมที่ 2 วิวก็นำเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าท้ายเกมก็โดนโจเทียนเฉินปาดไป 20-19 นะครับ แล้วก็วิวสามารถเซฟได้ 2 match point นะครับ แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ ท้ายที่สุดแล้วโจเทียนเฉินก็ชนะไป 23-21 ทำให้โจเทียนเฉินชนะวิว 2-0 เกมนะครับ โจเทียนเฉินก็เข้าชิงนะครับ ส่วนวิวก็ตกรอบที่ semi-final นะครับทำให้วิวกุลวุฒิจบรายการนี้คะแนนก็จะอยู่ที่เดิมที่ 97,179 คะแนน ก็จะรั้งมือหนึ่งของโลกต่อไปนะครับ จริงๆ ถือว่าวิวก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในช่วง 3 ทัวร์นาเมนต์นี้ ตั้งแต่ Thailand Open ที่ได้แชมป์แล้วก็มาได้แชมป์ 750 ใน Singapore Open แล้วก็เข้าถึง semi-final ในรายการ Indonesia Open ระดับซูเปอร์ 1000 ก็ถือว่าเป็นชัยชนะ 13 แมตช์ติดที่วิวสามารถทำได้นะครับ แล้วก็มาโดนทำลายที่โจเทียนเฉินนะครับทำให้วิวไม่สามารถไปต่อได้ โดยปกติวิวจะได้ฉายาเทพเกม 3 นะครับ ก็คือเล่นเกม 3 บ่อยมากๆ แต่สถิติวิวเริ่มดีขึ้นนะครับ ตั้งแต่ Singapore Open ยาวมาถึงรอบ 8 คนสุดท้ายในรายการนี้ วิวชนะมา 2 เกมรวดโดยตลอดนะครับ แต่ก็มาแพ้นัดนี้นะครับ ผลงานครึ่งปีแรกของวิวก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ อันแรกก็คือได้ขึ้นมือหนึ่งของโลกสำเร็จ ได้มา 4 แชมป์นะครับ อินโดนีเซียมาสเตอร์ระดับซูเปอร์ 500 ตามด้วยชิงแชมป์เอเชียระดับเทียบเท่าซูเปอร์ 1000 แล้วก็ Thailand Open ระดับ 500 ตามด้วย Singapore Open ระดับ 750 แล้วก็มาพลาดท่าที่รายการ 1000 ที่ไม่สามารถได้แชมป์ได้ทำให้วิวกุลวุฒิวิทิสารนะครับ ก็ตอนนี้ได้เหรียญ เงินโอลิมปิกมาแล้ว 1 เหรียญ ได้แชมป์โลกมาแล้ว 1 ครั้งนะครับ รายการ World Tour ระดับซูเปอร์ 750 ได้มาแล้วนะครับ 500 ได้มาแล้ว 300 ได้มาแล้วนะครับ ดังนั้นสำหรับวิวเอง ความท้าทายก็ยังมีอยู่นั่นก็คือการคว้าแชมป์ World Tour ระดับซูเปอร์ 1000 ให้สำเร็จ อีกรายการหนึ่งก็คือ World Tour Final ส่วนโอลิมปิกเหรียญทองเขาว่ากันอีก 3 ปีข้างหน้า ก็เชียร์วิวกันต่อนะครับว่าปีนี้จะได้แชมป์เพิ่มหรือเปล่า แล้วก็จะสามารถคว้าแชมป์ใน World Tour 1000 ได้หรือเปล่า เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งรายการก็คือ China Open สำหรับวิวก็เป็นความภาคภูมิใจของไทย ถือว่าเป็นคนที่สร้างประวัติศาสตร์หลาย ๆ ด้านให้กับวงการแบดมินตันไทยนะครับ อีกคู่ใน semi-final ที่ไทยได้เข้านั่นก็คือคู่ผสมบาสกับเฟรมนะครับ มือวางอันดับที่ 6 ของโลกปัจจุบันกับมือวางอันดับที่ 4 ของโลกปัจจุบันเฉินตั้งจีกับโตอีเว่ยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคู่เก่งของมาเลเซีย เพราะว่าปีที่แล้วเขาก็ได้ไปเล่นโอลิมปิกด้วย แล้วมีหนำซ้ำในปลายปีก็ได้เข้าชิงในรายการ World Tour Final คู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่เก่งมากๆนะครับ ความสัมพันธ์ในทีมเขาก็ดูแปลกๆนะครับ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ 2 คนนี้ได้แยกคู่กันไป อาจจะด้วยโตอีเว่ยคนนี้อาจจะมีอารมณ์ขี้วีนนิดนึงเวลาที่อยู่ในเกมสนามนะครับ มาที่เกมแรกนะครับ จริงๆ เป็นบาสกับเฟรมที่ทำได้ดีกว่าในเกมแรกนะครับ ก็นำมาโดยตลอดนะครับ จนไปถึงที่ 20-17 นะครับ เราได้ 3 match point แต่ไม่สามารถปิดได้สำเร็จนะครับ ท้ายที่สุดแล้วโตอีเว่ยกับเฉินตังจีจากมาเลเซียก็ปาดชนะเราไปที่ 23-21 ทำให้รู้สึกเสียดายมากๆนะครับในเกมแรก ความรู้สึกก็คือกลัวบาสกับเฟรมจะเสียความรู้สึกแล้วกลับมาไม่ได้นะครับ แต่พอเกมที่2นะครับบาสกับเฟรมก็ตั้งหลักแล้วก็สู้ใหม่ใจสู้จริงๆ ในเกมที่ 2 ก็มีช็อตมหัศจรรย์นะครับ เมื่อคะแนนเราสูสีกับเขานะครับ โตอีเว่ยแอบใช้สเปรย์นะครับ โดยที่กรรมการก็ยินยอมไม่ว่าอะไรนะครับ ซึ่งกฎปัจจุบันตัวนี้คือถ้าไม่ใช่ช่วงพักนะครับ ไม่อนุญาตให้ใช้สเปรย์ทุกกรณี บาสก็พยายามท้วงติงที่ umpire นะครับ แต่ก็ไม่สำเร็จ umpire ก็ปล่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรบาสกับเฟรมก็ยิ่งฮึดสู้นะครับทำให้เกมที่2นะครับชนะไปที่ 21-15 พอเกมที่3นะครับบาสกับเฟรมเล่นดีจริงๆครับในเกมที่ 3 แล้วก็สามารถชนะได้ที่ 21-11 ถือว่าขาดลอยในเกมที่ 3 ต้องยอมรับนะครับว่าบาสเป็นคนที่ฝีมือ top ในประเภทคู่ผสมในฝั่งชายอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับขอให้เครดิตว่าที่เราชนะเพราะว่าเฟรมวันนี้เล่นได้ดีมากๆครับ โดยส่วนตัวมองว่าเป็นแมตช์ที่เฟรมเล่นได้ดีที่สุดตั้งแต่คู่กับบาสมาเลยก็ว่าได้ เฟรมทั้งรับทั้งตบกระชากลูกตบของเฉินตั้งจีแบบได้แต้มก็เยอะนะครับ วันนี้คือดีจริงๆ ต้องให้เครดิตเฟรมว่าพัฒนาเกมขึ้นมาได้ถือว่าโอเคมากๆ พอมาถึงตรงนี้นะครับ คะแนนของบาสกับเฟรมเดิมจากก่อนที่จะแข่งรายการนี้อยู่ที่ 74,595 คะแนน พอได้เข้าชิงรายการนี้นะครับก็จะบวกที่ 10,000 กับ 200 คะแนน เดิมคะแนนอยู่ที่ 74,595 คะแนนนะครับ ลบตัวต่ำสุดออกไปนะครับก็คือ 4,900 คะแนน แล้วก็บวกคะแนนใหม่ ถ้าสมมติว่ากรณีได้รองแชมป์นะครับ ก็จะบวก 10,000 กับ 200 คะแนน คะแนนใหม่ก็จะอยู่ที่ 79,895 คะแนนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับได้คำนวณมาแล้วว่าคะแนนบาสกับเฟมอยู่ที่ 5 ของโลกนะครับ หลังจากที่ขึ้นมารอบ semi-final ได้ แต่มาดูคะแนนอันดับที่ 4 ของโลกนะครับ ปัจจุบันคู่เฉินตังจีกับโต๊ะอีเว่ยนะครับ คะแนนเดิมอยู่ที่ 79,385 คะแนนนะครับ ในรายการนี้เมื่อปีที่แล้วไม่มีคะแนนนะครับ ดังนั้นเข้ารอบ semi-final ก็ได้คะแนนบวกนะครับ คะแนนเดิม 79,385 คะแนนนะครับ ลบตัวต่ำสุดออกนะครับ คือ 5,400 นะครับ แล้วก็บวกคะแนนใหม่เข้าไปคือ 8,400 คะแนนคู่นี้จะอยู่ที่ 82,383 คะแนน มาเทียบคะแนนณตอนนี้นะครับบาสกับเฟมอยู่ที่ 79,000 นะครับ คู่เบอร์ 5 ของโลกนะครับ จบไปละคะแนนอยู่ที่ 78,000 นะครับ ส่วนคู่มือวางอันดับ 4 ของโลกคะแนนอยู่ที่ 82,000 นะครับ ดังนั้นบาสกับเฟมก็ยังจะขยับไปอยู่ที่ 5 ของโลกนะครับ ยังไม่สามารถแซงคู่มือวางอันดับที่ 4 ของโลกสำเร็จนะครับ โดยในรอบชิงชนะเลิศนะครับบาสกับเฟมมือวางอันดับที่ 6 ของโลกปัจจุบัน เจอกับคู่ฝรั่งเศส ซึ่งเป็นมือวางอันดับที่ 10 ของโลก ทอมกับเดลัวนะครับจากฝรั่งเศสคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่เก่งมากๆ เพราะปีที่แล้วแข่งโอลิมปิกเกมก็ทำผลงานได้ดีนะครับ เกือบเอาชนะคู่จักรวาลในรอบคัดเลือกได้ด้วย คู่นี้นะครับเราเคยเจอมาทั้งหมด 2 ครั้งครับ ครั้งแรกที่รายการ Japan Open รอบชิงชนะเลิศที่วันนั้นบาสกับเฟมได้แชมป์นะครับ ก็ชนะคู่นี้มา2-1 เกมนะครับ ก็ถือว่าสูสีมากๆ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในรอบ 8 คู่สุดท้ายรายการมาเลเซียโอเพนระดับซูเปอร์ 1000 นะครับ นั้นบาสกับเฟมก็ชนะ2-1 เกม แล้วก็ทำให้บาสกับเฟมได้แชมป์ในรายการ World Tour Super 1000 เป็นครั้งแรก แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราชนะมา 2 ครั้งนะครับ แต่ก็เล่นมาทั้งหมด 3 เกม ดังนั้นพรุ่งนี้ก็ส่งแรงเชียร์แรงใจให้บาสกับเฟมให้สามารถคว้าแชมป์ให้สำเร็จนะครับ บาสกับเฟมก็มีสถิติที่น่าสนใจนะครับ เป็นคู่ที่จับคู่กันใหม่หลังโอลิมปิกเกม แล้วก็เป็นไม่กี่คู่ในโลกนี้ที่ได้แชมป์ World Tour ระดับซูเปอร์ 300 จนถึง 1,000 ครบทุกประเภทนะครับแข่งมา 16 ทัวร์นาเมนต์นะครับ ได้แชมป์มา 5 ทัวร์นาเมนต์ไม่ธรรมดาจริงๆ ดังนั้นก็มารอลุ้นต่อว่าบาสกับเฟมจะสามารถคว้าแชมป์ในทัวร์นาเมนต์ที่ 6 ได้หรือเปล่า ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่รายการใหญ่ติดกัน 2 สัปดาห์ก็คือ 750 แล้วก็ 1,000 ในรอบชิงชนะเลิศนะครับในวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายนนะครับบาสกับเฟมก็จะเล่นเป็นคู่แรกนะครับ เริ่มเที่ยงตรงนะครับถ่ายทอดสดก็ดูได้ที่ทาง True Sport 7 นะครับถ่ายทอดสด ก็รอลุ้นนะครับว่าบาสกับเฟมจะทำสำเร็จได้หรือเปล่าตามเป้าหมายส่วนวิวกุลวุฒิก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าได้เข้าถึง semi-final ก็ยังได้เป็นมือหนึ่งของโลกต่อไปนะครับ พอล่าสุดนะครับฉียุฉีอดีตมือวางอันดับที่หนึ่งของโลกนะครับ ที่เป็นแชมป์ในรายการนี้เมื่อปีที่แล้ว แพ้ในรอบ semi-final เหมือนวิวนะครับทำให้คะแนนหายไปเยอะเลยสำหรับแฟนคลับวิวนะครับก็รอเชียร์วิวในครึ่งปีหลังว่าจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนครึ่งปีแรกหรือเปล่านะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็รอเชียร์บาสกับเฟมนะครับพรุ่งนี้ให้สามารถคว้าแชมป์ในรายการซูเปอร์ 1000 ได้อีกครั้ง แล้วก็เป็นแชมป์ที่ 6 ของบาสกับเฟม เปิด True Sport 7 มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ยังไงก็ฝากกด Follow ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารแบดมินตันให้ฟังแบบเจาะลึกแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณครับ